สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ ลัคนากันย์ด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจพรวิตาพยากรณ์นะคะ ขอต้อนรับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ทุกท่านเข้าสู่เดือนกรกฎาคมนะคะ เราจะมาดูว่าพลังงานโดยรวมของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ในเดือนกรกฎาคมนี้จะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เอาละค่ะ เรามาเลือกไพ่พร้อมๆกันเลยนะคะ ขอให้พลังงานดีๆเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าไพ่จะออกมายังไงบ้าง แนะนำเราเรื่องอะไรบ้างนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ สำหรับเดือนกรกฎาคมนะคะ เอาแหละ มาดูกันนะคะ สำหรับไพ่ใบแรกของชาวราศีกันย์นะคะ ได้ไพ่2ถ้วยนะคะ ไพ่2ถ้วยบ่งบอกถึงเรื่องของความรักการได้รับการสนับสนุน นะคะ การที่มีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือเรา หรือ เรา จะต้อง ไปสนับสนุนช่วยเหลือใครนั่นแหละนะคะ2ถ้วยแล้วก็9ไม้เท้าคิงดาบนะคะ 4ถ้วย ตามมาด้วย10ไม้เท้านะคะ9ดาบ The Emperor มีใครคิดเรื่องเงินอยู่ไหมคะ 10เหรียญ Hermit นะคะ The World 8ดาบ แล้วก็ Strength นะคะ เอาล่ะ ก่อนอื่นเราก็มาอัปเดตในเรื่องของดวงดาวกันก่อนนะคะ ว่าดวงดาวของชาวราศี กันย์ลัคนากันย์ในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ ก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึงวันที่ 16 ตุลาคม หรือท่านใดที่ผูกดวงแล้วนะคะ ตามเวลาเกิดผูกดวงแล้วลงแล้วมี ลัคนาสถิตในราศีกันย์นะคะ เรามาดูร่วมกันเลยนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ก็จะมีดาวพุธนี่แหละเป็นดาวประจำตัวนะคะ ดาวพุธก็หมายถึงดาวแห่งการเจรจาการสื่อสาร ความเฉลียวฉลาดไหวพริบ พออยู่ในราศีกันย์เป็นธาตุดินก็จะมีความนุ่มนวลอ่อนหวานอ่อนไหวและก็สวยงามนะคะ เอาแหละ ตอนนี้ดาวพุธก็สถิตอยู่ในภพสุภะนะคะภพสุภะก็หมายถึงความสุขความสำเร็จใครคาดหวังอะไรในเรื่องความสุขความสำเร็จก็มักจะสมหวังโดยเฉพาะในเรื่องของความรักและการเงินในช่วงเวลานี้นะคะ แล้วก็วันที่ 26 มิถุนายนนะคะ ดาวพุธก็จะย้ายเข้าสู่ภพ เมถุน ราศีเมถุนภพกัมมะแล้วนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเจรจา เพราะฉะนั้นใครจะตกลงสัญญาการเจรจาหรือความรักหรือการตกลงข้อสัญญาต่างๆนะคะ ก็ ต้องใช้ วิจารณญาณให้ดีนะคะ เพราะว่าดาวมฤตยูยังไม่ย้ายช่วงเวลานี้นะคะ จนกว่าจะถึง วันที่ 7 กรกฎาคมดาวมฤตยูก็จะย้ายนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีเรื่องอะไรที่จะต้องเคลียร์ต้องพูดต้องคุยก็รอใจเย็นๆรอหลังจากวันที่ 7 ไปแล้วจะให้ผลดีกว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อสัญญาหรือการตกลงอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันอาจจะยังไม่แบบ พลังงานยังไม่โฟเต็มที่ในช่วงเวลานี้นะคะ รอให้ดาวมันขยับขยายและเดินดีกว่านี้นะคะ พอวันที่ 12 กรกฎาคมนะคะ ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎก็เป็นภพลาภะแล้ว ทีนี้เราจะทำสัญญาเราจะพูดคุยเราจะตกลงเจรจาอะไร ก็จะได้ผลดีนะคะ โดยเฉพาะ ในเรื่องของ บ้านของดาวจันทร์ก็ในเรื่องของคำพูดกริยาท่าทาง จิตใจเราก็จะอ่อนโยนอ่อนไหวหรือว่ามีความเข้าอกเข้าใจคนอื่นมากขึ้นนั่นแหละนะคะ ทีนี้จะย้ายอีกทีเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่ 28 กรกฎาคมนะคะ ช่วงนี้ดาวพุธจะเดินเร็วหน่อยนะคะ ก็ให้ผลดีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวเอง เอกสารการเงิน การเจรจาหรือ ก็จะสังเกตได้ว่าตัวเราในช่วงเวลานี้จะมีอะไรอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะคะ ความคิดการอะไรต่อมีอะไรนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ทำให้เรา เป็นอะไรที่ อาจจะเข้าสู่ราศีสิงห์ใช่ไหมวันที่ 28 กรกฎาคมเป็นภพวินาศ ก็จะทำให้เรามาทบทวนตัวเองว่าเราทำผิดทำถูกเราทำอะไรไปบ้างนะคะ เราทำหน้าที่ของเราได้ดีหรือยังเราใจร้อนไปไหมเราใจเย็นไปไหมเราตัดสิน ปัญหาในชีวิตตัวเองถูกต้องไหมก็จะได้พิจารณาตัวเองนะคะทีนี้ต่อไปเรามาดูในเรื่องของดาวศุกร์กันบ้างนะคะดาวศุกร์นะคะตอนนี้ เป็นเจ้าเรือนศุภะเป็นเกษตราธิบดีในเรือนศุภะในราศีพฤษภอยู่ก็จะให้ผลดีในเรื่องของการเงินความรักนี่แหละนะคะใครที่ มีความรักก็จะสมหวังในความรักในช่วงเวลานี้นะคะ ทีนี้ดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนนะคะในวันที่ 14 กรกฎาคมนะคะก็จะเป็น ภพของกัมมะนะคะกดุมภกัมมะก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานการเงินใครอยากเริ่มต้นเรื่องการงานการเงินในช่วงเวลานี้ก็น่าจะเหมาะนะคะ เมื่อดาวพุธเป็นเกษตรแล้วก็ดาวศุกร์ ก็เป็น ดาวศุกร์เป็น เจ้าเรือนสุภะเข้าไปสู่ภพกัมมะก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสารการเงินการลงทุนการ ตกลงการทำเกี่ยวกับธุรกิจการเงินหรือการเริ่มต้นงานใหม่ๆจะให้ผลดีนะคะ ดาวอาทิตย์จะย้ายในวันที่ 17 กรกฎาคมนะคะ เข้าสู่ราศีกรกฎภพลาภะเอาแหละเมื่อคุณเริ่มต้นงานในช่วงเวลานั้นหรือคุณจะเริ่มต้นความรักในช่วงเวลานั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะลาภะแปลว่าโชคลาภบางคนก็มีโชคมีลาภนะคะบางคนก็มีความสุขความสมหวังเรื่องการเงินการงานการเจรจาเอกสารตกลงต่างๆหรือบางคนก็มีความสำเร็จดีในเรื่องของความรักนะคะ ทีนี้อีกดาวดวงหนึ่งที่เราต้องพูดถึงก็คือดาวมฤตยูนั่นแหละนะคะ มฤตยูตอนนี้อยู่ในภพมรณะนะคะก็ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะที่ผ่านมา7ปีที่ผ่านมานี่ก็ทำให้เราเปลี่ยนแปลงไปหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วก็ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเราบางทีมันอาจจะ มีความที่ว่า ขาดรสชาติหรือว่าเป็นอะไรที่ ทำให้เราต้องใช้ความอดทนมากนะคะบางคนมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยที่ทำงานเพราะเขาเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงมรณะก็แปลว่าทางไกลมรดกทรัพย์สมบัตินะคะความเจ็บความป่วยบางคนก็มีโรคประจำตัวกำเริบอยู่บ่อยๆนะคะแต่พอหลังจากวันที่7กรกฎาคมไปแล้วเขาจะเข้าสู่ภพสุภะก็จะทำให้เรา มีความสุขความสำเร็จการเดินทางไกลการติดต่อสื่อสารทางไกลนะคะเน้นทางไกลไว้ก่อนนะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็จะทำให้เราสำเร็จดีใครที่อยากจะศึกษา หาความรู้เรียนต่อด้านใดๆหรือจะขยับขยายธุรกิจออนไลน์ก็ดีนะเพราะว่าเป็นดาวแห่งกระแสเป็นดาวแห่งคลื่นเป็นดาวแห่งเทคโนโลยีแบบนั้นนะคะ ไปสู่ต่างถิ่นแดนไกลก็น่าจะดีนะคะเป็นการเริ่มต้นที่ดีในเรื่องของการเริ่มต้นในเรื่องของการงานด้วยนะคะภพสุภะของชาวราศี กันนะคะก็เป็นบ้านของดาวศุกร์ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การเงินและความรักเช่นเดียวกันสุภะก็คือความสำเร็จมีโอกาสที่คุณจะสำเร็จในเรื่องของการเงินและความรักด้วยดี แต่สำหรับเรื่องความรักก็ต้องบอกว่าเมื่อเวลาดาวมฤตยูเข้าสู่ภพสุภะอะไรที่ไม่ใช่ความสุขความสมหวังความสำเร็จของเรามันก็จะ จากเราไปนะคะใครที่จะเป็นคู่แท้เราเน้นความว่าสุภะเนี่ยแปลว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้แปลว่าคนที่มีความสุขความสำเร็จแล้วนะคะถ้าคนแบบนี้ก็จะอยู่กับเราอีกยาวนานนะคะ7ปีนี้เป็นต้นไปก็จะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินความรักสำหรับชาวราศีกันนะคะเอาละค่ะทีนี้เราจะมาดูในส่วนของไพ่กันบ้างนะคะ ว่า ไพ่จะบ่งบอกชี้แนะเราในเรื่องอะไรบ้างในพลังงานของเดือนนี้ของชาวราศีกัน นะคะเรามาดูกันนะคะไพ่ใบแรกนะคะ ชาวราศีกันได้ไพ่2ถ้วย ก็มองดูแล้วมีไพ่ถ้วยเข้ามา2ถ้วย4ถ้วยนะคะ ในตำแหน่ง บ้านพันธุหรือจิตใจเรา อาจจะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของความรักนะคะมีโอกาสที่ดีที่จะทำให้คนรักคู่รักเนี่ยมาเจอกันสมหวังในความรักนะคะจะสมหวังมากน้อยแค่ไหนเรามาดูกันนะคะไพ่ใบต่อมานะคะ ได้ไพ่9ไม้เท้าในตำแหน่งการเงินก็บ่งบอกว่า มันมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะอาจจะมีปัญหาเรื่องหนี้สินมีปัญหาเรื่องของการที่จะต้องใช้เงินก้อนใหญ่ในการลงทุน ทำธุรกิจการงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ก็ถือว่าเป็นเงินก้อนใหญ่ แต่ถามว่าจะมีคนช่วยเหลือคุณไหมก็จะมีคนช่วยเหลือคุณนะคะแต่ว่ารอเวลานิดนึงนะคะอาจจะมีโอกาสคาดเคลื่อนในเรื่องของการเงินบ้างเช่นว่านัดวันนี้ก็ไม่ได้วันนี้อะไรอย่างนี้น่าจะเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่า มันก็เป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยแต่ว่า คนที่จะตัดสินใจที่จะช่วยเหลือเรา ไม่มีใครไปเปลี่ยนแปลงอะไรความคิดเขาได้นะคะแต่ว่าคุณจะสมหวังไหมคุณจะสมหวังอย่างแน่นอนคุณจะได้นะคะในสิ่งที่ คุณต้องการโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ มีไพ่คิงดาบกับ ไพ่ดาบมา3ใบนะคะ คิงดาบ8ดาบ9ดาบ ก็บ่งบอกว่าการตัดสินใจ เป็นไปด้วยความเครียดเป็นไปด้วยข้อตกลงเป็นไปด้วยความผูกมัดนะคะที่จะสมมติคนเขาจะมาช่วยเหลือเราหรืออะไรหรือการเซ็นสัญญามันก็เป็นข้อผูกมัดเป็นอะไรอยู่แล้วแต่ถ้ามันไม่เกี่ยวกับสัญญามันเกี่ยวกับเรื่องของความรักความผูกพันมันก็จะเป็นข้อตกลงอะไรประมาณอย่างนั้นนะคะที่จะ ให้การสนับสนุนเราที่จะช่วยเหลือเราหรือว่าทำไงก็ได้ที่จะให้เราด้วยความรักความลุ่มหลงความอะไรแบบนี้เป็นไปได้นะคะโดยเฉพาะมีไพ่สเตนเข้ามาในตำแหน่งวินาศนะคะคุณมีสิทธิ์ที่จะได้จากคนรักของคุณหรือจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะคุณก็จะต้องรู้จักเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่รู้จักการใช้คำพูดการเจรจานะคะ Hermit เข้ามาในตำแหน่ง สุภะ ก็บ่งบอกว่า มันจะสำเร็จนะคะแต่ว่ารอเวลาหน่อยไม่ว่าจะเรื่องอะไรถ้าเป็นเรื่องของความรักอาจจะต้องแบบ ใช้เวลาทบทวนนะคะในเรื่องของความรักเพราะว่า ความรักความผูกพันที่เกิดขึ้นของคุณในเวลานี้นะคะมันเหมือนว่ามันมีปัญหาซ่อนอยู่ เหมือนว่ามันมีอะไรที่ไม่สามารถที่จะลงรอยกันได้แต่มันก็ยังมีความรักความผูกพันต่อกันนั่นแหละ มันยังไม่มีมันยังเป็นโอกาสที่คือต่อให้มีปัญหายังไงมันก็ยังไม่สามารถที่จะตัดใจจากกันได้ถ้าเป็นในเรื่องของความรักในแง่ของการ ที่ท่านใดมีความรักที่มีปัญหากันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นต้องใช้ความอดทนนะคะ ต้องทำอะไรอะปล่อยวาง ต้องใช้ความอดทนยอมรับความจริง จะบอกว่าปล่อยวางมันไม่ได้ ต้องยอมรับความจริงให้ได้ก่อน มันถึงจะปล่อยวางได้นะคะว่า เมื่อเขาเป็นคนแบบนี้ เราก็จะทำยังไง เมื่อเราเป็นคนแบบนี้ เราจะเปลี่ยนแปลงได้ไหม นึกถึงใจเขาใจเรา แล้วถ้าคุณเข้าไปสู่หลักแห่งความจริงเนาะ The World ขึ้นมานะคุณจะ ยอมรับความจริงได้ คุณจะเข้าใจปัญหา และคุณก็พร้อมที่จะแก้ไขปัญหา ถ้าเป็นในเรื่องของความรัก นะคะ ก็มีโอกาสที่จะ ถึงจะมีปัญหายังไงก็ต้องอยู่ด้วยกันอย่างนั้นนะคะ แต่ถ้าจะทำให้สบายใจก็ต้องนี่แหละค่ะ เคลียร์ใจตัวเองนะคะ The World เนี่ยต้องบอกว่าใจเราจะต้องเป็นบุญจริงๆ ใจเราต้องบริสุทธิ์จริงๆนะคะ ใจเราจะต้องยอมรับความจริงให้ได้ นะคะ หรือ บางคนบางท่านเราอาจจะต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวบ้างในบางครั้งนะ สำหรับความสัมพันธ์ถึงแม้ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นมาแล้วมีความรักความผูกพันกันมากๆ แต่ทำไมฉันต้องอยู่โดดเดี่ยวทำไมฉันต้องอยู่เดียวดาย มันเป็นแค่ช่วงจังหวะหนึ่งเท่านั้นนะคะ เมื่อคุณยังแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเฉพาะตัวของคุณไม่ได้ คุณก็ใช้เวลา ถ้าปัญหาแก้ไขไม่ได้ไพ่ฤาษีก็ใช้เวลาทบทวน ใช้เวลายืดออกไป นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณไม่ว่าคุณจะใช้ความเด็ดขาดยังไงมันก็ตัดขาดจากกันไม่ได้ประมาณอย่างนั้นนะคะ เอาละ ทีนี้ในเรื่องของการเงินก็อย่างที่บอกว่าจะมีคนสนับสนุนคุณด้วยดีในเรื่องของการเงินนะคะ ทีนี้สำหรับใครที่ต้องการจะเริ่มต้นในเรื่องของการงานนะคะตำแหน่งปุตตะได้ไพ่10ไม้เท้า นะคะ การ9ไม้เท้า10ไม้เท้า คุณสามารถเริ่มได้ไหมเริ่มได้คุณอาจจะคิดโครงการมาเนิ่นนานแล้วแหละว่าคุณอยากจะทำอะไรอะไรแต่คุณยังไม่มั่นใจถึงเวลานี้คุณมั่นใจแล้วแหละว่า จะต้องทำอะไรจะต้องมีคนคอยชี้แนะคุณจะต้องมีคนคอยสนับสนุนคุณให้โอกาสให้ความคิดให้สิ่งดีๆต่อคุณให้โอกาสที่ดีต่อคุณคุณรู้ว่าคุณจะทำอะไรแต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าเรากำลังเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะแต่อีกไม่นานคุณก็จะได้ลงมือทำนะคะรอให้ความพร้อมตัวเองเต็มที่แล้วคุณก็มีโอกาสที่คุณจะลงมือทำทำแล้วมันดีไหมทำแล้วมันจะเป็นโอกาสที่ดีในอนาคตนะคะการเงินเนี่ยมันเป็นมรณะในภพมรณะ10เหรียญเพราะฉะนั้นการลงทุนในวันนี้คุณอาจจะยังไม่ได้10เหรียญในวันนี้นะคะแต่ว่าอนาคตเนี่ยคุณจะมั่นคงอย่างแน่นอนคุณจะทำได้แล้วก็จะมากไปด้วยประสบการณ์นะคะคุณจะทำมันได้อย่างที่เป็นผู้รู้ผู้มีความสามารถเฉลียวฉลาดนั่นแหละนะคะ เอาละทีนี้มีเรื่องโชคลาภไหม The World ก็หมายถึงไพ่แห่งความ สุขความสำเร็จโชคลาภสมหวังได้ด้วยเหมือนกันแต่อยู่ในตำแหน่งกัมมะกัมมะมันแตกไปได้หลายอย่างนะมันอาจจะเป็นเรื่องของการงานการเงินเรื่องของความรักเรื่องของโชคลาภก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ โอกาสจะมาถึงคุณอย่างแน่นอนแหละ แต่ไม่รู้ว่าคุณต้องการเรื่องอะไร คุณต้องการเรื่องไหนโอกาสนั้นจะเข้ามา มันจะดึงดูดเอาเรื่องนั้นแหละเข้ามาก่อนนะคะ ถ้าคุณต้องการเรื่องความรัก ความรักจะเข้ามา ถ้าคุณเลือกต้องการเรื่องของโชคลาภ โชคลาภจะเข้ามาหาคุณนะคะ มันอยู่ที่ใจของเรานะคะเอาละค่ะสำหรับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ในช่วงเวลานี้ก็ถือว่ามีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ที่จะเข้ามาหาคุณโดยเฉพาะในเรื่องของความรักการงานนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะเข้ามาช่วยเหลือและความรู้ความสามารถของตัวเองที่จะตัดสิน ตัวเองว่าที่จะตกลงใจที่จะทำว่าเราจะทำอะไร ก็ถือว่าโอกาสที่มันดีๆมันจะเข้ามานะคะ เคลียร์ใจตัวเองให้ได้นะคะ ก้าวดาบในตำแหน่งอริเนี่ย เหมือนกับว่าคิดแต่ไม่ลงมือทำ เหมือนกับว่า คือเราจะนั่งคิดให้เสียเวลาไปอีกนานแค่ไหน มันต้องถามใจตัวเองแบบนี้นะคะ เรามีโอกาสที่จะได้ทำแล้ว เรื่องบางเรื่องเราไม่ควรคิดแต่เราจะคิด แต่เรื่องที่เราควรคิดควรลงมือทำ เราจะไม่ทำไม่คิดแบบนั้นมันจะกลับด้าน ถ้ารู้สึกตัวได้ไวก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ เอาละค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ทุกคนทุกท่านนะคะ ขอให้คุณได้ไอเดียใหม่ๆ ขอให้โอกาสที่ดีมาถึงคุณ และขอให้คุณนะใช้ความมุ่งมั่นเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวในตัวเอง ใช้สติปัญญาตัวเองนะคะ ที่เก็บสะสมมาให้เป็นประโยชน์เนาะ The World ยังให้ผลดีในดวงชะตาชีวิต เพราะฉะนั้นเลือกสิ่งที่ถูกต้อง เลือกสิ่งที่ดีงาม เลือกสิ่งที่จะ สามารถเจริญงอกงามไปในอนาคตได้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ท่านใดที่สนใจตรวจดวงชะตาโดยส่วนตัวก็ ฝาก ID Line ไว้ให้นะคะ บางทีเราจะได้รู้ว่าดวงชะตาเราเนี่ยมีข้อดีข้อเด่นข้อเสียยังไง เราควรที่จะโฟกัสณจุดไหนในช่วงเวลานี้นะคะ ก็จะเป็นแนวทางให้กับเราได้ในอนาคตนะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ